เข้ามาใน เว็บ teamthailand.moec.go.th นะครับ หลังจากล็อกอินเสร็จแล้วก็ซึ่งหน้าแรกจะเป็น แผนที่ที่แสดงรายงานรวมทั้ง 22 จังหวัดทุกตำบล ครับต่อมาจะเป็นส่วนของการบันทึกผลการปฏิบัติการที่ ทีมได้ลงพื้นที่ไปนะครับ ข้อมูลที่บันทึกนะครับจะมีอยู่ ไม่กี่รายการเริ่มก็คือบันทึกเวลาที่ลงพื้นที่ไป ลงพื้นที่ที่ตำบลไหนอำเภอไหนนะครับ ก็ ระบุ จำนวนรายนี้คือในการจัดประชุมหรือว่าในการลงพื้นที่เพื่อสร้างการรับรู้ครับ เรา มีผู้เข้าร่วมทั้งหมดตามแผนเท่าไหร่ยังไงนะครับ ที่มาจำนวนจริง ก็มีสถานที่ แล้วก็ให้ แนบรูปเข้ามาด้วยนะครับจำนวน2ไฟล์ คือเรากำหนดไว้สูงสุดไม่เกิน2ไฟล์นะครับ แล้วก็มี ระบุสรุปนะครับผมเป็นย่อๆเข้าใจง่ายๆครับผม ป้อนข้อมูลเข้ามาด้วย หลังจากนั้นทำการบันทึกนะครับระบบจะแสดงว่าบันทึกข้อมูลเสร็จแล้ว แล้วก็จะมีรายการที่บันทึกใน รอบนั้นนะครับ ซึ่ง อย่างวันนี้เป็นวันที่9นะเป็นรอบแรกก็คือจะบันทึกข้อมูลได้ ไม่เกินบ่าย 3 โมงนะครับ ซึ่งระบบจะถ้าเกิดเลยบ่าย 3ไปนี่คือเราจะตัดขึ้นเป็นรอบที่2นะครับ เป็นบันทึกผลงานของวันถัดไปเลย ในระหว่างนี้ถ้าเกิดยังไม่ถึงบ่าย 3นะครับ สามารถแก้ไขยอด สามารถแก้ไขรายละเอียดได้ เช่นอาจจะมีการบันทึกข้อมูลผิด อย่างเช่น ตำบลหรือว่ายอดผิดนะครับ ก็เข้ามาทำการแก้ไข ต่อมาจะมีเมนูรายงานผลการปฏิบัตินะครับ ตัวนี้จะเป็นรายงานรวม ซึ่ง จะแสดงทุกจังหวัดเช่นกัน จะมีเป้าหมายก็คือนี่จะเป็นภาพรวมของจังหวัดนั้นนะครับ ว่ารวมทุกตำบลทุกอำเภอในจังหวัด มียอดทั้งหมดที่เป็นเป้าไว้ที่ต้องดำเนินการ มีทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ผลสะสมนี่คือ จะเป็นผลสะสมตั้งแต่รอบแรก ตั้งแต่วันแรกที่ดำเนินการนะครับ เทียบออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ได้
<laughs>
โคเวอร์